รู้ไหมครับ ตามที่ผมทดลองมา สิ่งที่ทำให้ร่างกายเด็กที่สุดเลยอ่ะมันไม่ใช่พวกฉีดนู่นฉีดนี่หรอกครับ ออกกำลังกาย แล้วคนส่วนใหญ่มือใหม่อย่างผมเนี่ยก็จะไปวิ่ง ทุกคนบอกว่าอยากจะสุขภาพดีต้องไปวิ่ง แต่จริง ๆ สิ่งที่จะทำให้ร่างกายเราเด็กที่สุด แล้วก็มีผลต่อสุขภาพที่แข็งแรงที่สุดคือยกน้ำหนักครับ Muscle Muscle is the currency of aging ยิ่งแก่ต้องฝาก 2 อย่างจำไหมครับ ฝากเงินในธนาคารเยอะๆเยอะๆเลยกับฝากกล้าม สังเกตไหมครับ พอป่วยปุ๊บอย่างแรกที่หายไปคือกล้าม กล้ามจะเป็นตัวที่ capture toxin capture sugar fatty acids มันสามารถที่จะ digest absorb sugar fatty acids อะไรต่างๆ ได้ ใครมีกล้ามเยอะก็ป่วยยาก สังเกตคนที่เป็นอัลไซเมอร์เนี่ยไม่มีใครมีกล้ามทุกคนอัลไซเมอร์คืออะไร inflammation ในระดับสมองคืออะไรครับ น้ำตาล พอมันไม่มีกล้ามก็ดูดน้ำตาล absorb น้ำตาลไม่ได้ครับ เป็นอัลไซเมอร์ก็แบบมีใครที่เป็นอัลไซเมอร์แล้วมีกล้ามบ้างไม่มี ผอมตัวลีบกันหมด Bitkub Summit 2025 มหกรรมการลงทุนสุขภาพเทคโนโลยีแห่งโลกอนาคต ภายใต้แนวคิด Gateway to the Future เปิดประตูเทคโนโลยีและการลงทุนสู่โลกอนาคต ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์วันที่ 25-26 ตุลาคมนี้ครับ